สวัสดีค่ะทุกคนพบแม่จ๋าพาเพลินกันอีกแล้วค่ะ วันนี้แม่จ๋ามายืน อยู่ข้างถนนนะคะ ขี่รถผ่านมา บริเวณนี้นะคะ มีหงส์เยอะเลย เสียวด้วย <laughs> หงส์เยอะเลยทุกคน หงส์ขาว ตอนแรกแม่จ๋าเห็นเขาบินกันขึ้นไปบนท้องฟ้าเยอะเลยนะ แต่ถ่ายตอนบินไม่ทัน โน่นฝั่งนู้นก็มี สวยมาก สวยดีค่ะทุกคนเลยเก็บภาพมาฝากทุกคนนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ขอให้มีความสุขทุกคนค่ะ แม่จ๋าขอตัวลาไปก่อน บินแล้วบินแล้ว ไปแล้ว